ขออนุญาตยังไม่นับนะครับปล่อยราคาไหลก่อนเนาะครับปี20แท้ตัวพรีเมียม รถใหม่ป้ายแดงที่2 ล้านกับ 4,000 960ที่หน้าลานไปแล้วครับ962 964ที่ออนไลน์แล้วครับเปลี่ยนแล้วครับลูกค้า964 970แล้วก็974แล้วครับที่ ออนไลน์971ที่ออนไลน์ครับเปลี่ยนไหมหน้าลาน978 987แล้วครับ989 991นะครับลูกค้าเผื่อราคาไว้ด้วยนะลูกค้าแน่นอนครับ995 997 999แล้วครับ99ที่ออนไลน์แล้วครับ1001ขออนุญาตละหลังร้านไว้ในใจท่าน001 007เปลี่ยนสปอร์ต007มาแล้วครับลูกค้าครับ007 009 013 013 013ที่ออนไลน์013ที่ออนไลน์ลูกค้ารถใหม่ป้ายแดง2 ล้านกับ 4,000 021 0ยกไปก่อนครับ021ที่ออนไลน์021 023 042ไปแล้วครับลูกค้าครับ044ที่ออนไลน์ไปเพียง100,000 049 049ที่ออนไลน์049ที่ออนไลน์058ไปแล้วครับลูกค้าครับ058ที่ออนไลน์063กด5,000ไปแล้วกันนะ067มาแล้วครับลูกค้าครับ067ที่ออนไลน์นับ1 072ที่ออนไลน์นับ1 078 080 80 080 087 087ครับ087ที่ออนไลน์นับ1 096ลูกค้าครับ096 101 103ที่หน้าลาน103ที่ออนไลน์นับ1 105ที่ออนไลน์นับ1 1ตอง1นะครับ110 114ครับลูกค้าครับอย่างที่ผมเรียนท่าน114ที่ออนไลน์นับ1ไปเพียง100,000ปี20แท้119 119ที่ออนไลน์นับ121 121ที่ออนไลน์นับ1 121ที่ออนไลน์นับ212นับ1 123 130ที่ออนไลน์นับ1 135ที่ออนไลน์นับ1 135 137ที่ออนไลน์นับ1 1 3 1 149แล้วครับ149ที่ออนไลน์151 153ที่ออนไลน์นับ155ที่ออนไลน์นับ1 155ที่ออนไลน์นับ2 1 5 5 1 5นับ157ที่ออนไลน์นับ1 161ที่ออนไลน์นับ1 161ที่ออนไลน์นับ2และ161เผื่อราคาเลยคุณลูกค้า รถหมายป้ายแดง2 ล้านกับ 4,000 163ที่หน้าลานนับ1 163ที่หน้าลานนับ165ที่ออนไลน์นับ1 165ที่ออนไลน์นับ2และ165ยังซื้อได้ มันเคยสูงกว่านี้ครับที่167ที่ออนไลน์นับ1 167ที่ออนไลน์นับ2และ165ที่ออนไลน์นับ1 169ที่ออนไลน์นับ2และ169ปี20แท้171ที่หน้าลานนับ1 171ที่หน้าลานนับ2และ171ที่หน้าลาน173ที่ออนไลน์นับ1 173ที่ออนไลน์นับ2และ173 175ที่หน้าลานนับ1 175ที่หน้าลานนับ2 177ที่ออนไลน์นับ1 179ที่ออนไลน์นับ1 179 181ที่ออนไลน์นับ1 181ที่ออนไลน์นับ2รถหมายป้ายแดง2 ล้านกับ 4,000 183ที่ออนไลน์นับ1 183ที่ออนไลน์นับ2และ183 185ที่หน้าลานนับ1 185ที่หน้าลานนับ2และ185 187ที่ออนไลน์นับ1 187ที่ออนไลน์นับ2เขาเร่งใหม่ครับ187ที่ออนไลน์189ที่หน้าลานนับ1 189ที่หน้าลานนับ2และ189ที่191ที่191ที่ออนไลน์นับ1 191ที่ออนไลน์นับ2สีดำหายาก193ที่หน้าลานนับ1 193ที่หน้าลานนับ2และ193 195ที่ออนไลน์นับ1 195ที่ออนไลน์นับ2และ195 197ที่หน้าลานนับ1 197ที่หน้าลานนับ2และ197 199ที่ออนไลน์นับ1 199ที่ออนไลน์นับ2สีดำปี20แท้ใหม่100,000รถหมายป้ายแดงที่2,400,000 บาทนับ เปลี่ยน1,201,000 บาท201ที่หน้าลานนับ1 201ที่หน้าลานนับ2และ201ที่หน้าลาน203ที่ออนไลน์นับ1 203ที่ออนไลน์นับ2และ
ไล่ไล่ลงมาไล่ลงมา
203ที่ออนไลน์ นับ3ครับจบที่1,203,000 บาท